สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องไอ้ไหม สายปลาพาไปทัวร์นะครับหรือช่างไหมสายปลาพาไปทัวร์ละครับ ตอนนี้ผมกำลังมา ทำการเลือกรถให้ลูกค้าอยู่นะครับเนาะพอดีลูกค้าสิมารับรถนะครับ เป็นแทรกเตอร์ แอล ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้จอดโชว์อยู่หน้าร้านสองคันนะครับ แล้วก็มี อยู่ข้างในอีกนะครับที่บ่ประกอบหลังคาก็มีนะครับ น่าจะเอาคันนี้นะครับ อันดับแรกที่เขาต้องเตรียมนะครับเวลาลูกค้ามารับรถใหม่นะครับก็คือว่า เช็คความพร้อมของรถนะครับแล้วก็ ลอกหมายเลขนะครับหมายเลขรถหมายเลขเครื่องนะครับเพื่อเฮ็ดพรบต่อทะเบียนนะครับ รุ่นนี้นะครับหมายเลขรถสิอยู่ ข้างในนี่นะครับ เดี๋ยวผมมีลองซองกล้องไปบ้างพี่น้องที่เห็นบ่ เห็นบ่ครับสิอยู่ซื่อนี่พอดีเลย นี่นะครับหมายเลขรถสิอยู่นี่นะครับ ส่วนหมายเลขเครื่องสิอยู่ ตรงนี้นะครับหมายเลขเครื่อง นี่นะครับการเตรียมพร้อมรถใหม่ก็สิประมาณนี้ครับ หลักๆก็คือลอกหมายเลขรถหมายเลขเครื่องไว้นะครับ แล้วก็เช็คความพร้อมให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวหากุญแจสตาร์ทครับ อ่าโอเค รถยังมีให้เลือกหลายนะครับพี่น้องครับพี่น้องสนใจอยากได้รถแทรกเตอร์ทุกรุ่นของคูโบต้านะครับ ติดต่อผมได้ที่ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก เก้า เก้า แปด สาม ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก เก้า เก้า แปด สามนะครับหรือที่คูโบต้าชัยภูมิทุกสาขานะครับ เช็คระบบไฟนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับแต่ ไฟหน้านะครับ ไฟต่ำไฟสูง รุ่นนี้มีหลอดไฟ แอล อี ดี สองข้างนะครับอยู่ที่แก้ม สปอตไลท์เปิดอยู่ที่หลอดเลยนะครับ นี่ โอเค โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวผมกับซิลอกหมายเลขไปรอลูกค้านะครับแล้วก็มือลูกค้าก็สิมารับนะครับโอเคครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ขอขอบคุณสวัสดีครับ